กราบสวัสดีครับอยู่กับผมพี่ Nan Neng นะครับที่วัดไทยสามัคคีวัดพระเจ้าตันเจรัตนมุมเมืองวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับวันนี้ ป่อน้อยป่อนั้นปู่อาจารย์นันท้าแม่บ้านแม่หลวงป่ออุ้ยแม่ป้าเปิ้นก็มาร่วมด้วยช่วยกันหลายวันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็มาแหมวันหนึ่งมาแต่เจ้าเลยป่ออาจารย์นั้นฝนป่อลุงน้อยดีป่อปู่ต่างๆป่ออาจารย์ที่เปิ้นเขียนอักขระล้านนาแกว่นนะครับวันนี้เปิ้นก็จะมาเขียนร่วมด้วยช่วยกันไม้งามยังเหลือแหมอยู่นะยังเหลือนอกอยู่ สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะมาหูกันในท้ายๆคลิปน่าจะเป็นตอนที่สองว่าจะ ได้ประมาณเท่าใดอันนี้ก็เป็นช่วงยามเช้านะครับผมก็มาช่วยกันหลายคู่หลายคนบอกว่าคณะศรัทธาจากหมู่สิบสองหมู่หนึ่งอย่างต่างๆก็มาร่วมด้วยช่วยกัน สำหรับหมู่เก้าเปิ้นมากันหลายคนวันนี้พ่ออาจารย์นั้นท้าปู่อาจารย์บางคนเปิ้นก็มาสั่นตะแหลวใหญ่ฟังก็มาเหลาไม้งาม คนที่เขียนหนังสือแควนเปิ้นก็จะมาเขียนหนังสือเมืองล้านนามาพอตั้งแม่บ้านแม่เฮือนกับบ่แป๊กันนะครับผมบ้างก็เขียนลงทานป้องก็มาช่วยกันแกะหอมวันนี้เปิ้นจะเงี้ยกับเข้ากันนะครับควายควายมานะครับคณะศรัทธาเปิ้นโกนเข้ามาทุกมาญาตินะครับผมเดือนห้าเป็นประเวณีกะเหรี่ยงเปิ้นก็เลยเอามาถวายท่านครูบานะครับผมเขาก็มาฮับปอนด้วยกัน
เอา เอาตุ้น ลาปริปุเรนติสาคะลัง เทวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิญจตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา โยเววัจจันโตสัพพะโลกวินาสันโตมาเตภวันตารายโยโสเกเตกายโยโกภาวะอาภิวาทานาเสเลสานิจังวุตาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
ก็เป็นเข้ามาตุกมาแยกนะครับเปิ้นโกนกันก็มาก็ถวายเพลพอดีจับเวลาเพลพอดีก็ได้ตักข้าวตักน้ำถวายเพลพระนะครับผม ถวายเพลพระระหว่างถวายเพลพระเดี๋ยวเราไปพอปุ้นสักกำหนึ่ง ครับสำหรับวันนี้คณะศรัทธาเปิ้นก็เข้ามาทำบุญเอาอย่างมาถวายสังฆทานเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นอย่างต่างๆมาร่วมกัน สำหรับคนที่ถามมานะครับผมว่า ลอกขายของ เปิ้นจองวันไหนล็อกเต้าใดนะ วันนี้ฟังดีๆนะครับนี่คือรายละเอียด ทั้งหมดนะ ล็อกขายของคณะกรรมการเปิ้นจะจัดไว้ เปิ้นเปิดฮื้อจองวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม ใครที่จะจองร้านขายของนะฮื้อมาวันที่ ยี่สิบห้า ใครที่ถามว่าล็อกเต้าใดอ่า ล็อกอย่างใด เป็นล็อกเป็นล็อกเนี่ยคณะกรรมการเปิดจัดไว้เรียบร้อยแล้ว สามเมตรคูณสามเมตร ขายทั้งหมดสี่คืนนะครับผม คณะกรรมการเพื่อจะต่อไฟมาไว้ฮื้อ แต่โต๊ะอะอย่างเต็นท์เต็นท์อย่างมันมีสักอย่างเป็นตีโล่งๆเอ๊ะ แต่มีไฟนะครับผม ล็อกละ สามพัน บาท ขายสี่คืนนะ อ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับผมใครที่จะจองฮื้อมาวันเดียวกันนะครับผม วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะ อ่าคณะกรรมการเพื่อจัดเตรียมรอนี่แล้วนะติดเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแห่งต่างหาก เดี๋ยวจะมาพอว่ามีกี่ล็อกนะครับผม อ่าจะไปพอล็อกสุดท้ายเลย สำหรับใครที่มาจ้านะ ก็อาจจะบ่ได้เพราะว่าเปิ้นเปิดให้จองวันเดียววันที่ยี่สิบห้าพร้อมกันทั้งหมด นะ พร้อมกันทั้งหมดเลย ใครที่จะจองกลับมานะครับผม เดี๋ยวมาพอว่ามีกี่ล็อกนะครับ บางคนเพิ่งกระถามมานี่กันเนาะอันนี้เป็น รายละเอียดนะ มีทั้งหมด ร้อยกว่านะครับผมร้อยกว่าล็อกนะ ร้อยกว่าล็อกแต่คนจองน่าจะเยอะกว่าร้อยกว่าล็อกนี่แน่นอนนะครับผม อ่านี่สำหรับข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับร้านขายของล็อกขายของอย่างต่างๆมีคำถามมา ก็เอามาอัปเดตกัน สำหรับแฮมตี้หนึ่ง อ่าอันนี้เปิ้นมา จัดเตรียมไว้นี่แล้วนะครับคือล้วงไห <laughs> จะมีล้วงไหนะครับผมอยู่นี่ อ่าก่อนจะถึงหน้าเวทีตั้งปูนนะครับมีล้วงไห อ่ามีของรางวัลเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้เปิ้นยังมาตั้งเตือนนะครับผมใครสนใจจะมาล้วงหอยก็มาตัดนี่เลยนะครับ สำหรับมุมนี้เริ่มงานแล้วนะครับผมงามขนาดเลยดอกซากุระ สองต้นเสร็จเรียบร้อยแต่ตัวหนังสือยังบ่ขึ้นเตือใกล้ๆแหมน้อยหนึ่งอ่ะ นี่มันไก่งานล้ำไปอยู่นะครับ มาธรรมดาเด้อมีแบงแมงกระเบ้อบินอยู่นี่แป๊บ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 ตัวบินได้ปะเลย เด้อถ้ามีลมมันก็จะบินดึดดัดดึดดัดดึดดัดปะเด้อ เมียงของแต้เลยเด้อนี่ มีนี่แหมตัวหนึ่งเด้อ วับแวบวับแวบนะผีเสื้อนะครับผม ย่างเข้ามาตังนอยเพโอ้โหสุดหล่อขยันมากเลยนะครับผม กำลังใส่ผ้าจิบผ้าสีม่วงคนหล่อนี่เปิ้นตึงเนี้ยกันดีเด้อ เอาเตอะนี่เถิดเถิดเถิด บ่ธรรมดาเด้อ นี่ ต้องอีกอะ เนี่ยการเนี่ยงานนะเนาะ เดี๋ยวมาพ่อช่างอิเล็กทรอนิกส์นะประจำวัด ไทยสามัคคีวัดพระเจ้าตันใจรัตนมุมเมืองอันนี้เรื่องเสียงเครื่องเสียงเรื่องไฟเรื่องอย่างต่างๆนี่นะ จะอยู่ที่เปิ้ลนี่หมดนะ อันนี้เปิ้ลจบปุ้นออเดอร์จบมาสูงนะครับ จบมาอย่างก็
เสาไฟฟ้าแรงสูง
เสาไฟฟ้าแรงสูง <laughs> แต่เปิ้ลมีใจฮักนะครับศึกษาเอาคนเดียว แป่งเอาคนเดียวนะฮอนวัดนี่รู้ไปหลายแล้วนะครับที่เป็นชุดเป็นชุดที่มันรู้ไปย้อนเปิ้ลทั้งนั้นนะ นี่นะ จนกว่าจะมาเป็นอย่างนี้นะคอมนี่ เสี่ยงเงินไปต้นใดต้นดีละ กว่าจะได้ความรู้มานี่นะครับ อืม พอเอาเถอะ อันนี้เปิ้ลติดหมดฮับติดหมดนะครับจานดาวเทียมอ่าบอกว่าจะเป็นเครื่องบินนะเครื่องบินนะจะถ่ายน้ำมันเครื่องบินจะเปลี่ยนยางเครื่องบินนะได้หมดนะครับคนนี้นะ อันนี้อู้เล่นกันบ่ได้นะครับผมแต่เปิ้ลเป็นช่างแท้ นี่ บัดถ้ามาติดต่อนะครับเปิ้ลทำวัดไทยสามัคคีที่เดียวทำบุญอย่างเดียวคนเนี้ย ป้ากันเขียนกระทาเขียนย้อนตตรเปิ้นว่าของดีนะอันนี้ของดีเด้อนี่ยะเปิ้นเอาฮือพอนะมาพอกันดูตตร กำลังหาเขียนได้สองอันได้เวลากินข้าวเห็นแล้วเปิ้นว่ามากินข้าวกินข้าวจัดไปครับผม มาครับเขียนย้อนเขียนไม้งามได้สามอันเปิ้นห้องกินข้าวตรวันนี้เปิ้นกินข้าวกับลาบเด้อนี่ตตรวัดไทยสามัคคีกะว่าจะกินน้ำพริกจ้อยบุกหวานเจี๊ยบเปิ้นมาจิ้นีเปิ้นเอาลาบมาฮือ <laughs> ล่อลาบเลย อ่ะเด้อ
อืมนี่หลับหมูนี่หลับควาย
ที่วัดไทยสามัคคีม่วนอกม่วนใจ มามามา มานั่งตัวกันนี่ ขี่เข้าคนหลายอีลำเด้อเจ้าพี่นายน้องเหรอ พอเตอะ หยุ่มพ่องหัวไม่มือแดงพ่องเต็กอ่องก็ล่องพ่อง อ่องก็ล่องควายนอนเนาะบนห้องเนาะ
เออ แปดพี่เล็ก มาปักกระถูน้ำแปด แปดในห้องมันอ่อนหน่อย อ่อน อันนี้มันร้อนให้อ่อนหน่อย
น้ำพริกแค่
ที่ไหนน้ำพี่
ผมนักเหรอ พริกบกกอกเหมาะเหรอ
เอ๊ะแต่ยังไม่ลองบอก
แต่วันนี้วันนี้คนคนน้อยประหนันนักเนาะ คนเขียนยันน่ะ ว่าต้องการเนี่ย
มาเรียกกันบ้านเห็นหน่อยวันเนี้ยมาไหวหน่อย มาได้มามาได้เนี้ยทุกวันมาแค่ทุกวันนะ
วันนี้ก็เป็นแหมวันหนึ่งนะเขียนยันวันนี้ได้หลายหลายอันด้วย งามว่ะพอได้เนาะ เจอเขียนนี่ได้สามออนนี่วางตัวก่อนนี่มาได้ฮื้อพอนี่มันเป็นตัวนี้นะเดี๋ยวไปพอป้าน้อยป้านานกันพ่อเนี่ยกันเนี่ยงานก่อน เนี่ยดีๆอันนี้ป้นคอร์สกันบอกครับเนี่ยอ๋อนี่ คอร์สเออมันงาม โจ้วันนี้เปิ้นเนี่ยกันก่อนแตะนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเปิ้นตกลงกัน จะเอาห้าปอนด์นะ มาเดี๋ยวนี้ได้สามปอนด์ไป อันนี้ซ้ำแล้วเลยถ้าข่อยมาจ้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 านี่จะบอด้อยเลยนะนี่นะ มันมีสามปันป่ายบดาย พอเอาเตอะเปิ้นจ่อยจดจ่อยจออยู่ตังหลังปุ้น ก้มหน้าเขียนกะว่าอย่าเอาสามปอน เออมาเดี๋ยวนี้ตาลายกันหมดแล้วนะครับตกลงกันว่าได้เต้าใดเต้าอัน มาเดี๋ยวนี้ที่แล้วที่ยังมีสามปันป่ายเดี๋ยวรอพอว่าจะถึงสี่ปันว่า เนาะ เออตรงสื่อมันน้อยจ้วยกันเขียนนะครับประเดี๋ยวนี้นะ บ่เจ้ผมคนเดียวปุ้นคนเขียนปุ้นอยู่หลังปุ้น ลายเกาไม้สาระปุ้น อ่าผมนี่เป็นคนอู้คนโว แต่ เออแกก็เขียนตัวเขียนพ้องเขียนมาให้บัดดี
เจ้าโวบันไดนะโว
เออมาช่วยโวบัดได้
โวเตะเขาเตะ
โวการโวงานโวแตะ
เตะเนี่ยเตะ
อ่า
การบุญการกุศล
แม่นแล้ว
เอาปีใหม่มีเที่ย
อืม อัน เปิ้นถ่ายวิดีโอเขียนพีทแหมแล้วอ่ะปะดู <laughs> ได้โลบแหมแล้วเนาะ
ฟังบ่ได้เรื่องเลยบ่
อืม เขาว่าเฮาโวแล้วก็จุเปิ้นพีทแหมแล้วอ่ะประเดี๋ยวเนี่ย <laughs> ขนาดอยู่คนละตี้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะไปจังไหนถ่ายนี่อยู่
<laughs> นี่
ถ่ายแต่อนุสรณ์ที่ไหนมีเตี้ยกะฮะ
อืม
เออ
พอดอเนี่ย
ที่นั่นเองก็เลือละ
ที่ไหนเขาเขียนยังได้พ่องอีกอะ นี่ วันนี้เดี๋ยวอยากให้พอกระถาแต่ละตัวแต่ละตัวเปิ้นเนอะ เออ
โอ้นั่นจอนเป็นท่าละ
สะตะหังสีมะมะกะสะอ๋อถูกก็ดอ อืม
อะละหะกะกากัดนะโม
อืมนี่
นี่
ก๊อตก็มีครบก็มีพอเอาเถอะ
ก็ท่าละหลายอย่าง
<laughs> เออ อืมมาจ้าหมดเด้อเจ้าพี่นายน้องนี่อู้เรื่องแตะ
มาเจ้าเจ้า
นี่เพื่อจะเขียนแบบนี้นะ คาถาหลายบทนะ
ตีซีตีซีขึ้นมา
หลายบท อืม แล้วเดี๋ยวจะปาไปพ่อปูจันนันท่าต้องปูนพ่องนะเปิ้นเขียนก่อนต้องมาแต่เจ้าเราบัดเดี๋ยวนี้ ประมาณบ่ายสอง เออวันนี้เนี่ยนะกินลาบเปิ้นอยู่เมินหน่อย อันนี้อู้เล่นกันมาได้นะครับ
นี่แล้วต้องว่า
นี่พอดู เปิ้นโวอยู่ปุ้นหมอมานั่งเขียนอยู่เพ่พีติ๊กติ๊กลบติ๊กติ๊กเด้อ
ไม่ลบละ
อ่านตัวแกอ่านตัวมันจะไม่ได้บ่ผิด
มือมันโวย
เออปากกาหมดแล้ว
<laughs> อ่านอ่านนะตัวตัว นี่เขียนจนปากกาหมดเลยเด้อมาธรรมดาไอ้อย่างก็ปะนั้น
มือจะบอกดิ้นอยู่แล้ว
มือมือเป็นเกลียวแล้วบ่
เออ
ตัวตัว อันนี้หัวเปิ้นนะนี่พอกระถาเปิ้นดอกฮะ
ปืนเนี่ย
ที่ถังไปไปไหนเหรอถังตะแกะอันเพชรเหรอเอาถังเปิ้นนะ
โอ้ไป
แน่แน่อย่างแน่โมบ่ป้านั้น
นะโมพุทธายะ
อ๋อนะโมพุทธายะนะครับนี่ นี่
มะอาอุ
อืมถ้าป่าบ่ขึ้นน้ำ เอาก็บ่เอา <laughs> มะอะอุอืม
อาอุ
แล้วก็นะโมพุทธายะอีบ่
นะโมพุทธญาณสุดจุกะ
นะโมพุทธายะมะอาอุลาภาสการ
ดีจุกสุด
ลาภะสถา
ลาภาสการ
สการ
คนเฮาเนี่ยมันจึงใช้ได้ต้นลาภาสการ
อ่า ลาภะสการนี่สำคัญละลาภะนี่ นี่มาพอของป้อนแหนนนี่พ่อง แต่แต่อันนี้เบิ้นเข่งเด้อซอยแว่นตาเหียเปิ้งเด้อนี่ ปูอาจารย์ย่อยวะนี่ไหน ดู อันอย่างกะคะกะคะงะบ่
อืม
อืมนี่
นะโมพุทธายะบอกก่อนเนาะ
อันนี้ก็นะโมพุทธายะเหมือนกัน
พระวัน
พระ พระวันอีบ่
วันทุเต
พระวลาภาก็รอเนี่ย
เออพระราพานะทุตีบอกก่อนเนาะ
เออ เออเหมือนกันตัวเดียวกันนะครับผม
โอ้ยนั่นแหละ
อืม พออันนี้อันนี้ตัวหนังสือคนมาเก่าแต๊ะๆนะนี่ คนมาเก่าคนเท่าๆก็จะเขียนอีมือสั้นๆหน่อยแต่ของดีนี่ เออของจันหน่อยเลยนะ <laughs> อู้เล่นอู้หัวกันไปนะ นี่
ก็นันยืนนู่นไงเอายังนันยืนแล้วโอ้
มามาพระพระ พุทธมาอุ
อืม อ๋ออันนี้ก็ตัวเดียวกันเหมือนกันอืมนี่ อันนี้คาถาเราเดียวกันเลยนี่
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะคาถาหลวงปู่บุญชุ่ม
หาลาพัง
อืม
พระวันตุเม
ขอป้าน้อยดวงดีดอ อันนี้เปิ้นยึกยึกก่อนเออมันมีแล้วสี่บ่ออก
หมดสำหรับ
เออหมดท่าละ
นั่นนี่ว่าผมไม่อะ
เขียนปากกาหมดเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเนื้อหาสาระที่มาอัปเดตกันกับป้าน้อยป้านั้นปู่จันนั้นถาพ่อครัวแม่ครัวอย่างต่างๆเปิ้นมาช่วยกัน ที่งานวัดอ่าตั้งแต่แต่เจ้าเลยผมก็มาโวอยู่นี่ตั้งแต่เจ้าแล้วนะครับผมเจ้าข่อยๆวันนี้ดีหน่อยโชคดีหน่อยลาบปากนะวันนี้ได้กินลาบกินอย่างแม่ครัวป้าเนี้ยกินล้ำหมูเก้านะครับผมอ่าต้องขอกราบอนุโมทนากับแม่ครัวตัว กับปุ้นคนล้างถ้วยล้างชามอะไรอย่างปุ้นกระใจดีปุ้นยืนพอปุ้นยิ้มยี่ยิ้มยี่อยู่ปุ้น เดี๋ยวผมยังพอเด้อปุ้นปุ้นยิ้มอยู่ปุ้นนั่นก็นี่ ยิ้มอยู่ปุ้นใจดีนะตังเพน่ะมาว่าแม่ครัวคนล้างถ้วย คนขนไม้นี่เพิ่นก็ยิ้มอยู่นี่ยิ้มยี่ยิ้มยี่อยู่นี่นะ เออสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนกับป้าน้อยป้านันหลายๆคนนี่เปิ้นมาช่วยกันนะครับผม ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านที่เข้ามาพอเข้ามารับชมคลิปนี้จงอายุมั่นขวัญยืนหิมะกะขึ้นโชคดีมีเงินใช้ถูกเลขถูกหวยเจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่การงานจงมีอายุ วันนะสุขภละและภาษาการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจไข่ที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปไข่ที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุขจงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตัวคนกับผมพี่นันเน่งแล้วก็ป้าน้อยป้าหนันกู้คู่กู้คนต้องล่ำลากู้คนไปก่อนเด้อปะกันในคลิปหน้าครับผมกราบสวัสดีครับ
สาธุ
เออ